ค่ะก็วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้เว็บ remove dot bg หรือว่า remove background นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่คนส่วนใหญ่อาจจะยังไม่รู้จักเพราะว่าเป็นเว็บที่ช่วยในการตัดต่อรูปภาพ เป็นการเบลอหรือว่าเอาภาพพื้นหลังออกจากตัวคนหรือว่าสัตว์สิ่งของนะคะนี่ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่สามารถช่วยให้การตัดวิดีโอหรือว่าตัดต่อรูปภาพที่เอาไปทำงานหรือว่า work อื่นๆได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเข้ามาที่ Google หรือว่า Google Chrome นะคะ ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเราก็จะไปที่ เราก็จะ search คำว่า remove background หรือว่า remove dot bg หรือว่า remove bg เฉยๆก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะ upload image ค่ะ ในเว็บไซต์นี้นะคะ สามารถอัปโหลดรูปภาพได้เลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรยากเลยค่ะ ใช้ง่ายมากๆ เข้าไปที่ upload image แล้วเราก็ไปหารูปภาพ หรือเราจะโหลดมาจากโทรศัพท์เราก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา หรือว่าโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปของเราเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอหารูปภาพแป๊บนึง พอเราโหลดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเป็นการตัดรูปไปเลยค่ะ มันจะตัดเฉพาะฉากพื้นหลังเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะเอาให้เหลือแค่ตัวคนเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะเหลือแค่นี้เลย ง่ายมากๆ แค่เราโหลดรูปภาพเข้ามาในเว็บไซต์นี้ มันก็จะสามารถตัดรูปให้เราได้เลย มันจะตัดฉากพื้นหลังของเราออกได้เลย แล้วถ้าเกิดว่าแค่นี้ยังไม่พอใจ เราสามารถ edit ได้ค่ะ อ่า ตรงนี้นะคะ เราสามารถดูได้ว่าเราต้องการให้มันตัดตรงไหนอีกไหม หรือว่าไม่พอใจตรงไหน เราสามารถซูมดูได้นะคะว่าเราโอเคหรือเปล่า แต่ว่าเว็บไซต์นี้เนี่ยเขาตัดดีอยู่แล้วค่ะ แนะนำเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของการเบลอพื้นหลังนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ฉากหลัง เขาเขาก็มีให้ค่ะในเว็บไซต์นี้ นี่นะคะ ฉากหลัง นี่ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่อยากใส่ฉากหลัง อยากใส่เป็นสีเฉยๆ นี่เขาก็จะมีมาให้ แทบทุกสีเลย หรือว่าเราจะเลือกสีเองก็ได้ นี่ อ่า หรือรูปภาพ มันยังไม่มีอะไรที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันยังไม่เข้าตาเรา มันยังไม่ ยัง ยังไม่ตรงกับที่เราต้องการ เราสามารถอัปโหลด background ได้ค่ะ จากไฟล์ในเครื่องเรา หรือว่าจะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือจากไฟล์ในเครื่องมือถือก็ได้นะคะ อ่า ทีนี้ สมมุติว่าเรารู้สึกโอเคกับรูปแล้ว นี่มันตัดนี้แหละอ่ะ original มันเป็นรูปภาพอย่างนี้เนาะ รูปภาพมันจะมีพื้นหลัง มีนู่นมีนี่ มีฉากหลัง เราตัด background ออก เหลือแต่รูปคน ปึ๊บ เราดาวน์โหลด มันจะมีสองแบบนะคะ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดธรรมดา กับดาวน์โหลด เอช ดี ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้สมัครในเว็บไซต์ หรือเป็นสมาชิกของ remove.bg แนะนำให้ดาวน์โหลดปกติเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดาวน์โหลดเป็น เอช ดี มันก็จะให้เราสมัครสมาชิก เป็นสมาชิกของเว็บไซต์ remove.bg นะคะ แล้วก็มันก็จะยุ่งยากนิดหน่อยเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราดาวน์โหลดเลย มันก็จะดาวน์โหลดได้ฟรีค่ะ นี่ มันก็จะดาวน์โหลดมาแล้ว แล้วเราก็จะได้รูปนี้มาเลย มันก็จะตัดพื้นหลังมาให้เลยนะคะ เราสามารถเอาไป edit กับการตัดต่องาน การตัดต่อวิดีโอ หรือว่าตัดต่อรูปภาพ เราทำได้หมดเลยนะคะ เอาไปทำเป็นงาน collage หรือว่าเราจะตัดรูปเราไปทำเป็นไฟล์ เอ่อ ขอโทษค่ะ เอาไปทำเป็น portfolio ก็ได้นะคะ เว็บไซต์นี้สามารถช่วยได้เยอะเลยค่ะ มันไม่ต้องไปทำอะไรยุ่งยากเลยค่ะ แค่เอารูปภาพมาใส่ มันก็จะตัดพื้นหลังของเราเลยทันที ไม่ต้องไปแก้ไขตรงนั้นตรงนี้ หรือว่าจะไปเปลี่ยนปรับตรงสีโทนนั้นโทนนี้ ไม่ไม่เป็นไร ไม่ไม่ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ เว็บไซต์นี้แนะนำเลยนะคะว่าใช้ดีมากๆ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ก็ใช้ตัดตัดต่อรูปภาพแบบนี้เอาภาพพื้นหลังออกค่ะ ก็มีเท่านี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ